ชมภาพ Screen Protector ของ iPhone 13 เทียบกับ iPhone 12 เผยให้เห็นรอยบากเล็กลง หลุดแผนผังดีไซน์ของ iPhone 13 Pro Max เผยให้เห็นเลนส์กล้องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างมาก Apple ทำโฆษณาสั้นเพื่อโปรโมทกิจกรรม Spring Loaded บน TikTok พร้อมอัปเดตข่าวไอทีที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า ชมภาพ Screen Protector ของ iPhone 13 เทียบกับ iPhone 12 เผยให้เห็นรอยบากเล็กลง อัปเดตวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด ดวนลุอิเจ้าของบัญชี Twitter แอท ดวนลุอิ หนึ่งสองศูนย์ห้า ปล่อยรูปภาพ Screen Protector ของ iPhone 13 พร้อมเปรียบเทียบกับ iPhone 12 เพื่อแสดงให้เห็นว่า iPhone รุ่นใหม่มีขนาดรอยบากเล็กลงตามข่าวลือก่อนหน้านี้ รูปภาพ Screen Protector ของ iPhone 13 ชี้ให้เห็นว่ามีรอยบากเล็กลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีการขยับลำโพงหูฟังขึ้นไปไว้ชิดบนขอบด้านบน และดูเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกล้องหน้าและเซ็นเซอร์ต่างๆ ของระบบกล้อง TrueDepth iPhone 13 Series ถูกอ้างว่ายังคงมีให้เลือก สี่ รุ่นเหมือนเดิม ได้แก่ iPhone 13 mini iPhone 13 iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max แต่ด้วยรอยบากที่เล็กลง อาจส่งผลให้หน้าจอของ iPhone 13 Series มีพื้นที่มากขึ้นกว่าเดิม หลุดแผนผังดีไซน์ของ iPhone 13 Pro Max เผยให้เห็นเลนส์กล้องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างมาก ชมคลิป ฟิลิป โคเรอร์ เจ้าของช่อง Everything Apple Pro ใน YouTube ปล่อยวิดีโอที่แสดงให้เห็นแผนผังดีไซน์ของ iPhone 13 mini iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max พร้อม render ภาพ ทรี ดี ให้เห็นดีไซน์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น Everything Apple Pro ช่วยยืนยันว่า iPhone 13 และ iPhone 13 mini ยังได้รับกล้องหลัง สอง ตัว แต่มีการขยับตำแหน่งเล็กน้อย จากวางเรียงซ้อนกันในแนวตั้งเป็นแนวทแยง และมีโมดูลกล้องใหญ่ขึ้น iPhone 13 Pro Max ยังคงรูปแบบโมดูลกล้องเหมือนเดิม แต่เลนส์กล้องแต่ละตัวมีขนาดใหญ่กว่ามาก และโมดูลโดยรวมจะยื่นออกมาจากตัวเครื่องมากขึ้น ทั้งนี้เลนส์กล้องที่ใหญ่ขึ้นอาจช่วยให้ภาพถ่ายมีคุณภาพดีขึ้น เนื่องจากแสงสามารถเข้าถึงเซ็นเซอร์ของกล้องได้มากขึ้น Apple ทำโฆษณาสั้นเพื่อโปรโมทกิจกรรม Spring Loaded บน TikTok หลังจาก Apple ประกาศจัดกิจกรรม Spring Loaded บน YouTube ล่าสุดก็มีการปล่อยโฆษณาสั้นบน TikTok เพื่อโปรโมทกิจกรรมดังกล่าวแล้ว วิดีโอโปรโมทกิจกรรม Spring Loaded บน TikTok มีความยาว สิบ วินาที แสดงโลโก้ Apple บนบัตรเชิญในรูปแบบเคลื่อนไหว ก่อนที่จะขึ้นข้อความเพื่อบอกว่ากิจกรรมดังกล่าวจะเริ่มสตรีมให้ชมบน YouTube ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ ทั้งนี้ Apple เริ่มสร้างบัญชีทางการบน TikTok ในเดือนเมษายนของปีที่ผ่านมา และมีความเคลื่อนไหวครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายน สองพั พันยี่สิบ ด้วยแคมเปญ iPhone สิบสอง mini ก่อนจะโปรโมท Apple Watch เมื่อเดือนที่ผ่านมาตามด้วยการโปรโมท AirPods Pro ที่มาใน ทู ไฟ Mac ลือ iMac รุ่นใหม่จะเปิดตัวในกิจกรรม Spring Loaded มาพร้อมสีสันสดใส ผู้ใช้บัญชี Twitter at love to dream ซึ่งเป็นแหล่งปล่อยข่าวลือที่เชื่อถือได้ อ้างว่ากิจกรรม Spring Loaded ที่ Apple จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ อาจมีการเปิดตัว iMac รุ่นใหม่ และมีให้เลือกหลายสีในสีสันที่สดใส Love to Dream ไม่ได้โพสต์ข้อความอะไรพิเศษ แต่โพสต์รูปภาพบัตรเชิญกิจกรรม Spring Loaded คู่กับรูปภาพของ iMac จี สาม ที่มีหลายสีสัน ซึ่งทีมงานของเว็บไซต์ MacRumors ก็ตีความได้ว่า Apple จะเปิดตัว iMac รุ่นใหม่ในกิจกรรมดังกล่าว และจะมีให้เลือกหลายสีสัน นอกจาก iPad Pro รุ่นใหม่ iMac ก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่คาดว่าจะได้รับการเปิดตัวในงานกิจกรรม Spring Loaded โดยถูกลือว่าจะมีลักษณะคล้ายกับ Pro Display เอ็กซ์ ดี อาร์ ผลิตออกมาให้เลือก สอง รุ่น เริ่มต้นที่ขนาด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ นิ้ว มาแทนที่ขนาด ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว และรุ่นใหญ่กว่าจะมีขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว นอกจากนี้ iMac รุ่นใหม่จะได้รับการอัปเกรดประสิทธิภาพด้วยชิปประมวลผล Apple Silicon ที่มา MacRumors คาดการผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Apple ที่จะเปิดตัวในงาน Spring Loaded วันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ Apple ประกาศจัดกิจกรรมครั้งแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ ภายใต้ชื่อ Spring Loaded ซึ่งคาดว่าจะเป็นการเปิดตัว iPad Pro รุ่นใหม่ โดยพิจารณาจากโลโก้ Apple บนบัตรเชิญ ที่เหมือนเป็นลายเส้นที่วาดด้วย Apple Pencil แต่เว็บไซต์ MacRumors เชื่อว่ายังมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อีกหลายอย่างที่ Apple เตรียมอวดโฉมในกิจกรรม Spring Loaded ส่วนจะมีอะไรบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ iPad Pro รุ่นใหม่ควรจะเป็นไฮไลท์ของงานนี้ ในวงเล็บนอกจาก Apple จะเปิดตัว iMac พร้อมกันด้วย โดยยังคงมีให้เลือก สอง รุ่นเหมือนเดิม ได้แก่ สิบเอ็ด นิ้ว และ สิบสองจุดเก้า นิ้ว มาพร้อมชิปประมวลผล เอ สิบสี่ เอ็กซ์ ซึ่งมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับชิป เอ็ม วัน ของ Mac รุ่นล่าสุด เพราะใช้สถาปัตยกรรมเดียวกัน ส่งผลให้ประสิทธิภาพดีขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และมีความเร็วเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน Single Core เมื่อเทียบกับ iPad Pro ในรุ่นปัจจุบัน iPad Pro รุ่นใหม่ถูกลือว่าจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีจอแสดงผล Mini แอล อี ดี ซึ่งมีคุณสมบัติที่โดดเด่นหลายอย่าง อาทิ ให้อัตราส่วนคอนทราสต์ที่สูงขึ้น ความสว่างมากขึ้น ให้สีดำที่ดำสนิท ประหยัดพลังงาน ลดปัญหา burn-in และใช้แกลเลียมไนไตรด์อนินทรีย์ จี เอ เอ็น ไม่เสื่อมสลายเมื่อเวลาผ่านไปเหมือน โอ แอล อี ดี อย่างไรก็ตามมีข่าวลือว่าเทคโนโลยีจอแสดงผล Mini แอล อี ดี อาจถูกนำมาใช้เฉพาะรุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้วเท่านั้น Apple Pencil สาม ถูกปล่อยภาพหลุดออกมาแล้ว โดยมีดีไซน์คล้ายกับรุ่นที่ สอง แต่ดูเหมือนพื้นผิวจะมีความเงากว่าปากกาหรือหัวปากกาใหญ่ขึ้น แต่ยังไม่มีรายงานว่าจะมีการเพิ่มคุณสมบัติอะไรลงไปบ้าง นอกจากนี้ MacRumors ยังอ้างว่า Apple อาจจะผลิตสีดำมาเป็นอีกตัวเลือกด้วย iPad mini รุ่นที่ หก ถูกอ้างว่าจะมีขนาดหน้าจอแสดงผล เก้าจุดหนึ่งห้า นิ้ว โดยมีขนาด body สองร้อยสามจุดหนึ่งคูณหนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดแปดคูณหกจุดสอง มิลลิเมตร และมีแนวโน้มว่าเป็น iPad รุ่นแรกของ Apple ที่มีระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ พร้อมติดตั้งกล้องวายในหลุมบนหน้าจอ อย่างไรก็ตาม ภาพหลุดที่รั่วไหลออกมาไม่นานมานี้ บอกได้ว่าข่าวลือดังกล่าวไม่เป็นเรื่องจริง เพราะดูเหมือน iPad mini รุ่นที่ หก ยังคงใช้ดีไซน์เดิม เหมือนกับรุ่นปัจจุบัน iPad รุ่นที่ เก้า ไม่ได้รับการพูดถึงเท่าไหร่นัก แต่ MacRumors คาดว่าจะยังคงมีดีไซน์คล้ายกับรุ่นปัจจุบัน แต่จะได้รับการปรับปรุงประสิทธิภาพด้วยชิปประมวลผล เอ สิบสาม Bionic ความจำแรม สี่ จิกะไบต์ AirTag เป็นอุปกรณ์ติดตามของหายที่ถูกอ้างถึงมานานหลายปีแล้ว โดยคาดว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีลักษณะเป็นวงกลมแบนบรรจุชิปบลูทูธและ Ultra Wideband ยู ดับเบิลยู บี เพื่อเชื่อมต่อกับแอป Find My ใน iPhone iPad Mac เมื่อนำ AirTag ไปติดกับสิ่งของที่มักจะทำหายอยู่เป็นประจำ ก็จะช่วยให้ตามหาสิ่งของเหล่านั้นได้ง่ายขึ้น ไม่นานมานี้ฟิลิปโคเลอร์ เจ้าของช่อง Everything Apple Pro อ้างว่า AirTag อุปกรณ์ติดตามของหายจาก Apple จะมีขนาด สามสิบสองคูณสามสิบสอง มิลลิเมตร บาง หก มิลลิเมตร และอาจวางจำหน่ายในราคา สามสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท iMac จะกลายเป็นไฮไลท์ของกิจกรรม Spring Loaded ทันที ถ้าเปิดตัวพร้อมกับ iPad รุ่นใหม่ โดยถูกลือว่าจะมีลักษณะคล้ายกับ Pro Display เอ็กซ์ ดี อาร์ ผลิตออกมาให้เลือก สอง รุ่น เริ่มต้นที่ขนาด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ นิ้ว มาแทนที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว และรุ่นใหญ่กว่าจะมีขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว นอกจากนี้ ดีไซน์ iMac รุ่นใหม่จะได้รับการอัปเกรดประสิทธิภาพด้วยชิปประมวลผล Apple Silicon ประกอบด้วย ซี พี ยู ประสิทธิภาพสูง สามสิบสอง คอร์ และ จี พี ยู สิบหก คอร์ หรือ สามสิบสอง คอร์ อุปกรณ์เสริมนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ใหม่ยังเป็นไปได้สูงที่ Apple จะเปิดตัว MagSafe Case สำหรับ iPhone สิบสอง สีสันใหม่สำหรับฤดูใบไม้ผลิ ได้แก่สีฟ้า สีม่วง สีเขียว สีน้ำตาล รวมไปถึงสายนาฬิกา Apple Watch ที่อาจจะได้รับสีสันใหม่ในโทนเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีรายงานว่า Apple อาจจะเปิดตัว MagSafe Battery Pack สำหรับ iPhone สิบสอง ซึ่งเป็นเคสที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ในตัว ทำหน้าที่คล้าย Smart Battery Case ของ iPhone สิบเอ็ด iOS สิบสี่จุดห้า เข้าสู่เวอร์ชันทดสอบตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และตอนนี้มาถึงเวอร์ชันเบต้าที่ แปด แล้ว ซึ่งหมายถึงใกล้จะสิ้นสุดช่วงเวลาของการทดสอบ แต่ Apple ยังไม่ได้ประกาศว่าจะปล่อยเวอร์ชันเสถียรออกมาให้ผู้ใช้งานทั่วไปได้อัปเดตในช่วงเวลาใด จึงเป็นไปได้ที่ Apple อาจจะประกาศในกิจกรรม Spring Loaded ผลิตภัณฑ์อื่นๆ MacRumors คาดว่า Apple ที วี รุ่นใหม่มีโอกาสเปิดตัวในกิจกรรม Spring Loaded ถึงแม้จะมีโอกาสน้อย แต่ Apple ที วี ไม่ได้รับการอัปเดตมานานมากแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด MacBook Pro เป็นอีกผลิตภัณฑ์ที่แหล่งข่าวหวังว่า Apple จะเปิดตัวพร้อมกัน โดยมีข่าวลือว่าจะมีให้เลือก สอง รุ่นได้แก่ สิบสี่ นิ้ว และ สิบหก นิ้ว มาพร้อมกับชิปประมวลผล Apple Silicon อย่างไรก็ตาม คาดว่า MacBook Pro รุ่นใหม่จะได้รับการเปิดตัวในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบเอ็ด AirPods Pro สาม เคยถูกอ้างว่าจะได้รับการเปิดตัวในช่วงฤดูใบไม้ผลินี้ แต่ล่าสุดถูกเลื่อนออกไปอยู่ในไตรมาสที่ สาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใด คำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมแอดมินต้นกล้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ